คลิปนี้นะครับเราจะมาเลี้ยงวันเกิดเฮียภูมิกันที่ Spice and Barley ครับ เป็นอาหารสไตล์จีนเสฉวนครับ แต่ที่นี่จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ครับ โดยจะมีทั้งติ่มซำอาหารจีนและที่สำคัญนะครับ เป็ดปักกิ่งที่นี่กินได้ไม่อั้นครับ ไปดูบรรยากาศข้างในร้านพร้อมกันเลยครับ
กั้งอร่อยไหม
อันดับแรกเราต้องเอา หวานๆกรอบ
อุ้ย
ๆมันๆแบบชาเขียวอ่ะ มันไม่ใช่ของหวานมันร้อนเลย
หวาน
สำหรับร้าน Spice and Barley ก็ตั้งอยู่ที่ Riverside Plaza ชั้น 3 นะครับ ก็จะเป็นอาหารสไตล์จีนนะครับ คนที่ชอบเป็ดปักกิ่งแล้วก็อาหารจีนอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองมาทานได้นะครับ
เฮียภู เย้ ขวบแล้วขวบแล้ว
11
1 1
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย